อดยังไงก็รอด เมื่อคืนนี้กูคุยกับเทวดาเทวดามาเข้าฝันกู นะเมื่อคืนนี้กูฝันเทวดา กูเห็นแสงเจิดจ้าครับพี่น้องครับแล้วก็มีเทวดาหัวโล้นๆอยู่คนหนึ่งนะฮะ อีคิวตื่นขึ้นลูก อีคิว นะครับผมก็ตื่นขยี้ตาขึ้นมา โอ้เทวดาผู้ทรงโปรด มีอะไรให้ข้ารับใช้เหรอ อีคิวเจ้าจงนำสารของข้าไปบอก อ่าผู้หญิงตัวน้อยๆเอวบางๆด้วยนะ พรุ่งนี้ไม่ต้องกังวลอะไรนะรอดแน่เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้ผิด นะเมื่อคืนผมนั่งคุยกับเทวดาในฝันผมทำทำมือทำปากนี่เลยนะ จะสืบพยานเสร็จออกมากินข้าวใจจดใจจ่อ ดูปู่มหามุนีดูปกรณ์ดูหนุ่งหนิงดูทุกคนเลยครับ โอ้โหข่าวดีครับพี่น้องเป็นข่าวดีมากๆเลย นะครับข่าวดี สุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ สุดท้ายก็ออกมาทำคอนเทนต์กันมาไลฟ์สดกันก็ยังไม่ ก็ยังไม่ยอมรับความจริงอยู่นั่นแหละครับ หัวจะปวด หัวจะปวดนะครับ อุตส่าห์วางฟอร์มอย่างดีอุ้ยไม่รอดเน่ ไม่รอดเน่หัวจะปวด สุดท้ายเงือบแดกครับ นะสุดท้ายเงือบแดกจริงๆพี่น้อง และวันนี้นี่นะเมื่อเช้านี่โอ้โหมี คนมาเยี่ยมเยียนในช่องผมด้วยนะทุกท่านนะน่ารักมากเลยพูดจับเพราะ นะฮะเพราะมากเลย พี่ครับพี่ขาด้วยอะไรนะ ทุกท่านครับวันนี้สีหน้าคนบางคนนี่หงอยเป็นหมาเลยนะครับพี่น้อง นะแล้วก็ไอ้ท่าทางแบบนี้แทบไม่มีเลยนะฮะไอ้ ไอ้ ไม่มีเลยครับเงียบกริบ เงียบกริบ นะใคร ขนกันมาเป็นกระบุงเลยพี่น้องครับ นะขนกันมาเป็นกระบุง นะกะจะขย้ำผู้หญิงตัวน้อยๆผู้น่าสงสาร กะจะมา กะจะมาขย้ำผู้หญิงตัวน้อยผู้น่าสงสาร
อีกสี่ร้อยเมตร
นะครับ
ใช้สองช่องทางจาก
โดนตีนครับพี่น้องครับ
เพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพหน้า
เออ เออโดนตีนครับโดนตีนนะเปรียบเปรียบเปรยว่าโดนตีนกันแล้วกันพี่น้อง หงายเงิบกลับไปเลย เหี้ย คนหาอะไรวะ เงิบแล้วเงิบอีกวะคนบ้าอะไร เออกูบอกแล้วแบบพวกนักร้องสมัครเล่นมันก็อย่างนี้แหละ นะครับพวกนักร้องสมัครเล่น นะครับ เออเป็นพวกคล้ายๆร้องสมัครเล่นปาหี แจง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  กูขำว่ะ
อีกหนึ่งร้อยเมตร
นะฮะ หงอยเชียว
ถนนมิตรภาพ
นี่ถึงขนาดต้องขนสภาพกำลังคนมาขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่กล้ามาคนเดียวเหรอโอ้โห เงือบ นะครับผลสรุปนะครับเบื้องต้นนะครับ นะครับผลสรุปเบื้องต้นนะครับ สาวิตรีเจ้าจงฟังคำพิพากษาตัดสินของข้า นะครับข้าคือเปา หัวเหน่ง <laughs> ไอ เจ้าพ้นผิดทุกข้อกล่าวหา วังเช้ามาหั่น เอาหมูไปขังรอการประหาร <laughs> อ่าพี่น้องครับงานนี้ละมึง นะฮะขอบคุณใต้เท้า ขอบคุณใต้เท้าโลน นะฮะ นะสาวิตรีเป็นเหมือนนางเอกงิ้วขอบคุณใต้เท้าโลนค่ะ นะที่มอบความเป็นธรรมให้กับหนูนะคะ เออเอาเย็นนี้จะรอแล้วแหละครับสปายไวน์คูลเลอร์ต้องเข้ามาแล้ว นะครับอย่างน้อยหมูกระทะต้องมายังไงก็รอด มันเป็นเรื่องที่ปกติครับทุกท่านอันนี้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมกวนตีนนะ ผมถามว่าพิกัดเดียวกันน่ะ ยิงห้าร้อยครั้งแม่งก็มันก็พิกัดเดียวกัน สองกฎหมายฉบับเดียวกัน สาม ผู้เข้ามาตรวจเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเดิมบางส่วน อาจชุดเดียวกันที่เข้ามาตรวจแล้วเขาไม่มีความผิดพลาดภาษาเขาเรียก ว่ามีการตอกย้ำไปเรื่อยๆคือตรวจสอบซ้ำๆเนี่ย ยิ่งทำให้ ยิ่งทำให้พัชรมนเนี่ย พ้นมลทิน จริงๆนะการที่มีใครไปตรวจสอบนางกอบ่อยๆแล้วนางกอก็รอดทุกนัดสี่ครั้งก็แล้วสามครั้งก็แล้วรอดทุกนัดคือหมายถึงว่าถูกต้อง เป็นเครื่องการันตีนะครับ เป็นเครื่องการันตีให้กับตัว พัชรมนเลยนะครับว่าการทำกินตรงนั้นถูกต้องตามกฎหมายและรอวันที่ประกาศของทช.